الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในการบรรยายพิเศษในเดือนรอมฎอน ในหัวข้อความดีที่ไม่ควรพลาดในเดือนรอมฎอนสำหรับในวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 8 นะครับ ในหนึ่งความดีที่เราไม่สมควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวงในเดือนรอมฎอนนั้น อย่างที่ได้นำเสนอตอนที่ 7 นะครับ ก็คือเรื่องของการทำซอดาเกาะห์หรือการบริจาคทานนั่นเอง ซึ่งในวันนี้นะครับตอนที่ 8 จะเป็นตอนที่มาเสริมมาต่อจากตอนที่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมได้ บอกถึงคำนิยามหรือความหมายของคำว่าซอดาเกาะห์ ในเชิงของศาสนบัญญัติไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้รวมถึงพูดถึง วิธีแล้วก็เทคนิคที่จะช่วยให้พี่น้องนั้นทำการซอดาเกาะห์หรือทำการบริจาคทาน ที่คุ้มค่า แล้วก็ไม่สูญเปล่าในเดือนรอมฎอนที่พี่น้องนั้นควรจะรับรู้ไว้นะครับ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์สำหรับตัวของท่านพี่น้องเอง เวลาที่ต้องการบริจาคทานในเดือนรอมฎอนว่าจะมีวิธีการหรือเทคนิคที่จะมาช่วยพี่น้องอย่างไรบ้างนะครับ ที่จะทำให้การบริจาคของเรานั้น คุ้มค่าแล้วก็ไม่สูญเปล่าในเดือนรอมฎอนนะครับในวันนี้ก็จะเป็นตอน ที่ 2สำหรับ เรื่องของการบริจาคทานนะครับ แต่เป็นตอนที่ 8 ในการบรรยายทั้งหมดของผมในเดือนรอมฎอนนี้ของ Darisslamm นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อเทคนิคที่เหลือจนจบนะครับ อีก 3 เทคนิคด้วยกัน จะมีอะไรที่เหลืออยู่นั้น ก็ขอเชิญไปติดตามพร้อมๆกันตอนนี้เลยนะครับ สำหรับในคาบก่อนนั้นหรือ ชั่วโมงเรียนที่ผ่านมานะครับ ตอนที่ 7 เนี่ยเราพูดไป 4 เทคนิคหรือ 4 วิธีการที่จะช่วยให้บริจาคอย่างไรคุ้มค่าแล้วก็ไม่ขาดทุนในเดือนรอมฎอนนะครับ วันนี้ก็จะมาต่อให้ครบ 7 วิธี ก็จะมีวิธีที่ 5 วิธีที่ 6 แล้วก็วิธีที่ 7 นะครับ เราจะมาพูดถึงรายละเอียดของแต่ละหัวข้อเพื่อให้พี่น้องนั้นได้ สามารถหยิบเอาความเข้าใจตรงนี้ไปใช้ปฏิบัติในการบริจาคทานในเดือนรอมฎอนของท่านพี่น้องได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างคุ้มค่าที่สุดนะครับ ซึ่งในวิธีการที่ 5 นะครับก็คือ หนึ่งในวิธีที่จะทำให้เรานั้นสามารถทำซอดาเกาะห์หรือบริจาคทาน ที่ คุ้มค่า และเกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ไม่ขาดทุนในเฉพาะในเดือนโดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนเนี่ยก็คือให้เรานั้นนะครับพยายาม ตระหนักแล้วก็ระมัดระวังให้สิ่งที่เราบริจาคนั้นเนี่ยให้มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ นะครับโดยเฉพาะในสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือให้คุณประโยชน์อย่างต่อเนื่องนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาแล้วก็เอาใจใส่ คำนึงถึงเรื่องนี้ให้มากๆนะครับเพราะว่าการที่เราบริจาคในสิ่งที่ดีนั้นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ซอดาเกาะห์หรือการบริจาคของเรานั้นเนี่ย ถูกตอบรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮฺทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงคุณธรรมนะครับ อินนัลลอฮะฏอยยิบวะลายักบะลุอิลลาฏอยยิบะนะครับอัลลอฮฺทรงเป็นพระผู้ทรงธรรมและพระองค์นั้น จะมิทรงรับ สิ่งใดหรือจะไม่ทรงตอบรับการงานหนึ่งการงานใดนอกจากการงานที่ดีเท่านั้นหรือนอกจากสิ่งที่ดีเท่านั้นฉะนั้น หากว่าเรานั้นต้องการที่จะทำการซอดาเกาะห์ทำการบริจาคทานแล้วเนี่ย พยายามนะครับให้การบริจาคของเรานั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เพราะมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งมันเป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้การทำทานของเรานั้นเนี่ย เป็นที่ตอบรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกตัวอย่างโดยเฉพาะในสิ่งที่มีประโยชน์อย่างต่อเนื่องหรือในภาษาอาหรับเขาเรียกว่าอัสซอดะกอฮ์ อัลจาริยะห์นะครับ ดังที่มีปรากฏในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในหะดีษที่ซอฮีฮ์ถูกต้องในบทหนึ่งนะครับ ท่านนบีได้พูด ได้บอกกับอุมมะห์ประชาชาติของท่านเอาไว้นะครับว่าการเมื่อ ลูกหลานของอาดัมก็คือเมื่อมนุษย์คนหนึ่งคนใดได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับการงานทั้งหลายในโลกดุนยานี้ก็จะถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงจากเขา ก็คือเขากับโลกนี้ก็จะถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิงนอกจากใน3เรื่อง3สิ่งต่อไปนี้ก็คือ 1. การทำ ซอดาเกาะห์หรือการบริจาคในสิ่งที่ให้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนะครับอันที่2ก็คือ ความรู้ที่เผยแพร่และเป็นประโยชน์นะครับความรู้ที่ยังประโยชน์ต่อ ชุมชนต่อผู้คนทั้งหลายในเรื่องของศาสนาเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของความรู้ศาสนบัญญัติทั้งหลายอันที่3ก็คือดุอาของลูกที่ดีที่ได้ขอให้กับเขา ฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่า1ใน3ข้อที่ท่านนบีได้บอกว่า มันจะยังเป็นการงานที่ยังให้ผลบุญกับเราอย่างต่อเนื่องแม้เราจะเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย1ใน3นั้นก็คือการ บริจาคในสิ่งที่ให้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องนั่นเองฉะนั้น ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในรอบปีเราอยู่ในเดือนที่มีความจำเริญที่สุด1เดือนในรอบปีนะครับคือเดือนรอมฎอน อันจำเริญนี้ให้เราพยายามบริจาคทานให้มากที่สุดเท่าที่เรามีความสามารถ แล้วก็คำนึงถึง วิธีการต่างๆที่ผมได้บอกไปด้วยนะครับมันจะช่วยให้ท่านพี่น้องเนี่ย ควักกระเป๋าแล้วใช้จ่าย เสียสละเงินของท่านไปในหนทางของอัลลอฮ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ให้กับผู้ที่คู่ควรจะได้รับให้กับ แนวทางหรือว่าองค์กรที่คู่ควรจะได้รับด้วยเช่นเดียวกันนะครับอย่าให้เงินของท่านที่อุตส่าห์ได้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงเนี่ยให้มันหมดไปกับ การบริจาคในสิ่งที่ ไม่เกิดประโยชน์หรือให้กับคนที่ ไม่คู่ควรที่จะได้รับมันนะครับฉะนั้น หนึ่งในวิธีการบริจาคที่จะทำให้เรานั้นได้รับความคุ้มค่าและไม่ขาดทุนก็คือให้เราพยายามบริจาคในสิ่งที่ให้ผลบุญขอโทษครับให้คุณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นการบริจาคมุสฮัฟหรืออัลกุรอานนะครับ บริจาคหนังสือที่มีประโยชน์หนังสือที่มีความรู้ศาสนาทั้งหลายนะครับในเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะใน10คืนสุดท้ายเนี่ย ถ้าท่านพี่น้องคนไหนนะครับที่เคยไป ทำอุมเราะห์หรือไปทำฮัจญ์เนี่ย โดยเฉพาะอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนนะครับท่านจะเห็นว่า พี่น้องมุสลิมจากทั่วทุกมุมโลกเนี่ย เขาจะพากันมาที่ มัสยิด อัลฮารอมที่มักกะฮ์แล้วก็มัสยิดนบีที่เมืองมะดีนะห์ หนึ่งใน การทำความดีของพี่น้องมุสลิมที่มาเยือนในสองเมืองสองเมืองที่มีเกียรติทรงเกียรตินี้นะครับก็คือเขาจะบริจาคมุสฮัฟ บริจาคอัลกุรอานให้กับมัสยิดทั้งสองแห่งนี้เพราะเขารู้ว่า ทั้งสองมัสยิดนี้นะครับผู้ใดที่ทำความดีในสองมัสยิดแห่งนี้เนี่ย ความดีที่เขาเคยได้รับโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มทวีคูณมากกว่า 1,000 เท่าในมัสยิดนบีนะครับแล้วก็จะมากกว่า 100,000 เท่าในเขตฮารอมของมัสยิด ที่มักกะฮ์นะครับก็จะมีผลบุญที่เพิ่มพูนมาก แล้ว ยิ่งบริจาคในช่วงเวลาที่ เป็นช่วงเวลาพิเศษอีกต่างหากนะครับพูดง่ายๆว่าได้สองเด้งเลยนะครับหนึ่งก็คือ บริจาค ในสถานที่ที่ผลบุญ มากเป็นพิเศษมากกว่าสถานที่ทั่วๆไป นะครับ อันที่สองก็คือ ยังบริจาคในช่วงเวลาที่มีความจำเริญแล้วก็มีการ เพิ่มพูนผลบุญให้อย่างพิเศษมากกว่าเดือนปกติทั่วไปนะครับฉะนั้นคนที่มีโอกาสได้ไปทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนเนี่ยนับว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆนับว่าเป็นผู้ที่ได้รับความโปรดปรานได้รับโอกาสจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มากกว่าบุคคลอื่นๆที่ไม่ได้มีโอกาสได้ไปณที่แห่งนั้นในเดือนรอมฎอนนะครับเพราะการทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนนั้น ผลบุญเนี่ยเทียบเท่ากับการทำฮัจญ์พร้อมกับท่านนบี เทียบเท่ากับการทำฮัจญ์พร้อมกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะมีอะไรที่มันดีแล้วมีความสุขใจมากไปกว่าการที่เราทำความดีทำอุมเราะห์แต่ผลบุญเหมือนเราได้ทำฮัจญ์กับนบี พี่น้องลองคิดดูว่านบีจากเราไป 1,400 กว่าปีแต่เรายังมีโอกาสทำความดีที่ทำให้เรานั้นได้รับผลบุญเหมือนกับเราอยู่กับท่านนบีเหมือนกับเราได้อยู่ร่วมกับท่านนบีในการทำศาสนกิจที่ทรงคุณค่าที่สุดอย่างหนึ่งนั่นก็คือการทำฮัจญ์ อัลลอฮฺอักบัรฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามีความสามารถอย่าได้ลังเลที่จะไปทำอุมเราะห์ในเดือนรอมฎอนถ้าหากว่ามีความสามารถในช่วงเวลาที่ปกติแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ อย่าพลาดในการที่จะไปทำอุมเราะห์อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตก็สมควรที่เราจะไปเยี่ยมเยือนไปทำอุมเราะห์ณที่แห่งนั้นนะครับเพื่อที่เราจะได้ตักตวงเอาผลบุญที่มากมายมหาศาลในช่วงสถานที่ที่พิเศษแล้วก็ในช่วงเวลาที่พิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปข้อที่6นะครับบริจาคอย่างไรให้คุ้มค่าและไม่ขาดทุนในเดือนรอมฎอนก็คือหนึ่งในนั้นเราจะต้องไม่บริจาคในสิ่งที่ศาสนาอิสลามเราสั่งห้าม ข้อนี้ชัดเจนนะครับก็คือเวลาเราต้องการซอดาเกาะห์อะไรกับใครหรือกับสถานที่มูลนิธิหรือโรงเรียนหรือสถานที่การกุศลชุมชนอะไรก็แล้วแต่หรือส่วนบุคคลใดก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่าเราต้องการบริจาคนั้นเราจะต้องคำนึงถึงครับว่าสิ่งที่เราบริจาคไปนั้นเนี่ยมันให้ผลบุญ มันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวของเรากับคนที่รับและก็ไม่ขัดกับหลักคำสอนของอิสลามหรือเปล่า เพราะว่าถ้าหากว่ามันดีกับคนที่รับดีในความรู้สึกของเขานะครับแต่สำหรับอิสลามบอกว่ามันไม่ดีมันคือสิ่งต้องห้ามมันคือของฮารอมเราก็จะต้องระมัดระวังแล้วก็ออกห่างจากการบริจาคสิ่งของในลักษณะนี้เอาไว้ด้วยอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นบริจาคในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคบุหรี่นะครับบางคนเนี่ยเห็นเพื่อนอดบุหรี่ในเดือนรอมฎอนนะทนไม่ไหวพอละศีลอดเนี่ยก็สงสารเพื่อนอ่ะวันนี้อดมาทั้งวันแล้วเอาไป1มวนเอาไป1ซองอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแล้วการบริจาคนั้นนอกจากจะสูญเปล่าแล้วเรายังถูกจดบันทึกความชั่วด้วยนะครับฉะนั้นการบริจาคทานจะต้องไม่เป็นสิ่งที่ศาสนาสั่งห้ามไม่ว่าจะเป็นของมึนเมายาเสพติดหรือสิ่งที่ทำให้ ออกห่างจากการทำละหมาดหรือการรำลึกถึงอัลลอฮ์ในประเภทต่างๆนะครับเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังในการที่ เมื่อเราต้องการบริจาคทานให้กับคนที่เราต้องการให้หรือให้กับองค์กรมูลนิธิที่เราต้องการจะให้นะครับให้ ระมัดระวังในเรื่องพวกนี้ให้มากที่สุดด้วยเพราะบางทีเราไม่ได้คิดว่ามันจะเสียหายอะไร นะครับแต่สำหรับอิสลามสิ่งนั้นคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องฉะนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องอาหารการกิน นะครับถ้าหากว่าเราบริจาค หรือเลี้ยงอาหารคนเนี่ยในเดือนรอมฎอนในสิ่งที่เป็นชุบฮะ อย่างเช่นอาหารชิ้นเนี่ยมันมีข้อคลุมเครืออยู่ มันเป็นอาหารที่ไม่ชัดเจนว่าในตัวตนของมันเนี่ยศาสนาอนุญาตหรือเปล่าตัวเราก็ไม่มั่นใจแต่เราคิดว่ามันไม่ใช่ส่วนประกอบของหมู นะครับเราก็เลยคิดว่าได้แต่บางครั้งเราลืมนึกไปนะครับพี่น้องบางคนไม่ทราบว่า จริงๆมุสลิมเนี่ยไม่ได้แค่ไม่กินหมูอย่างเดียวแต่ว่า แม้แต่สิ่งที่ฮาลาลในตัวของมันอย่างเช่นเนื้อวัวเนื้อไก่แต่ถ้าหากว่าไม่ได้ถูกเชือดในพระนามของอัลลอฮ์เนี่ยสิ่งนั้นก็คือสิ่งต้องห้ามเช่นเดียวกัน นะครับรวมไปถึงอาหารที่มีความคลุมเครือทั้งหลาย อาจจะด้วยกับ ผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยไม่ได้มีการรับรองว่า เป็นสิ่งที่ฮาลาลนะหรือว่าอาจจะมีข้อคลุมเครือในส่วนประกอบ ของอาหารชิ้นนั้นนะครับว่า ถูกกระทำถูกปรุงแต่งมาด้วยขั้นตอนหรือกรรมวิธีที่ฮาลาลจริงหรือเปล่าฉะนั้นสิ่งไหนที่ไม่มั่นใจนะครับให้เราเลี่ยงให้เราออกห่างจากการบริจาคในสิ่งนั้นเหมือนกับที่เราระมัดระวังในสิ่งที่ต้องห้ามที่เราได้สั่งห้ามเรามิให้บริจาคในสิ่งเหล่านี้ นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ วิธีเทคนิคการบริจาคอย่างไรให้คุ้มค่าแล้วก็ไม่ขาดทุนในเดือนรอมฎอนนั้น ก็คือ ให้เราออกห่างจากสิ่งที่จะทำให้การบริจาคของเรานั้น สูญเปล่าหรือถูกลบล้างหรือไม่เป็นที่ตอบรับหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยกตัวอย่างนะครับเช่น การโอ้อวดในการบริจาคหรือการรำเลิกบุญคุณกับผู้ที่รับการบริจาคไปจากเราคือคนที่เขารับการบริจาคจากเราแล้วเราก็ไปรำเลิกบุญคุณกับเขานะครับ คือสองสิ่งเนี่ยเป็น หนึ่งในรูปแบบหรือตัวอย่างที่ผมได้หยิบยกมานะครับให้ท่านพี่น้องได้รับทราบว่าการบริจาคทานอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าหากว่ามันเคลือบแฝงไว้ด้วยความโอ้อวดการโอ้อวดแล้วเนี่ย มันจะเป็นการบริจาคทานที่สูญเปล่าไปทันที นอกจากสูญเปล่าแล้วยังติดลบติดลบเพราะอะไรครับเพราะการโอ้อวดในการบริจาคมันก็คือการโอ้อวดในการทำอิบาดะห์ คือสำหรับอิสลามนะครับกฎเกณฑ์หนึ่งสำหรับคำสอนอิสลามเนี่ยสิ่งไหนที่เป็นอิบาดะห์เป็นการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์แล้วเรากระทำด้วยความโอ้อวด สิ่งนั้นเราเรียกมันว่าชีริกเล็ก นะครับก็คือการโอ้อวดเนี่ยคือการทำชีริกเล็ก นอกจากการบริจาคจะไม่ได้บุญแล้วนะครับศูนย์เปล่าแล้วเนี่ย ยังทำไมครับยังทำให้ถูกจดบันทึกว่าเราทำชีริกเล็กอีกต่างหาก วะลียาซุบิลลาห์ขอเราคุ้มครองเราและก็ท่านทั้งหลายนะครับให้รอดจากการทำชีริกเล็กในการบริจาคทานรวมถึงในการทำอิบาดะห์ทำการเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ในทุกๆเรื่องทุกๆสิ่งด้วยเถิดนะครับอามีน เพราะสิ่งเหล่านี้มันมา ได้ง่ายนะครับหลายๆคนไม่ทันได้ระมัดระวังตัวให้ดีเวลาบริจาคทานเนี่ย เกิดความรู้สึกขึ้นมาในใจว่า เวลาบริจาคไปแล้วก็อยากให้คนเนี่ย พูดชื่อเราออกในโฆษณาออกในสื่อ วิทยุหรือในสื่ออินเทอร์เน็ตนะครับโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มีการไลฟ์สดเวลามีการขอเรี่ยไรเนี่ยเขาก็จะบอกชื่อผู้บริจาคออกสื่อนะครับมันก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เรานั้น มีความรู้สึกโอ้อวดในหัวใจเกิดขึ้นมา ซึ่งมันจะทำให้การบริจาคของเรานั้นเนี่ยสูญเปล่าและถูกจดบันทึกว่าทำชีริกเล็กฉะนั้นระวังนะครับ บริจาคบางคนไม่ใช่น้อยๆเลยบางคนเนี่ยบริจาคเป็นหลักหมื่นหลักแสน อย่าให้มันสูญเปล่า และเราต้องทำบาปเพียงเพราะหัวใจเราเนี่ยเคลือบแฝงมันด้วยกับความโอ้อวดไว้ด้วยเลยนะครับระมัดระวังตรงนี้ด้วย อีกประการหนึ่งก็คือการรำเลิกบุญคุณ ในการบริจาคทาน อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายมากนะครับในกุรอานในซุนนะห์ได้ระบุถึงโทษของผู้ที่รำเลิกบุญคุณหรือทวงบุญคุณจากการบริจาคนั้นเนี่ย ไว้อย่างหนักแน่นเลย นะครับในกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายสู่เจ้าอย่าได้ ทำให้การบริจาคทานของเจ้านั้นเป็นโมฆะหรือเสียหาย ด้วยการลำเลิกบุญคุณ นะครับอัลลอฮ์บอกว่าการที่เราเนี่ย เวลามีคนมาขอซอดาเกาะห์จากเรามาขอทานจากเรามาขอความช่วยเหลือจากเราในเรื่องของการบริจาคแล้วเราไม่ให้ เราตอบกับเขาไปแบบมีมารยาทใช้คำพูดที่ดีมีมารยาทเนี่ยมันดียิ่งกว่าที่เราจะบริจาค แต่เราติดตามการบริจาคนั้นด้วยการลำเลิกบุญคุณ นะครับมันคือความขาดทุนและเป็นความผิดบาปที่ มันน่าเศร้านะครับเพราะเรากำลังทำความดีถูกไหมครับคนบริจาคเนี่ยคือคนทำความดี ทำสิ่งที่ดีนะครับ อย่าให้การทำความดีเนี่ยมันกลายเป็นความชั่ว ด้วยการลำเลิกบุญคุณให้กับคนที่เราบริจาคให้เขาไป บางคนบริจาคไป 5,000 ให้คนคนหนึ่งนายกให้นายขอไป 5,000 นายขอก็สบายใจดีใจครับได้เงินบริจาคไป นายกก็บริจาคไปเรียบร้อย อยู่มาหลังจากนั้น 2-3 วันในเดือนรอมฎอนเนี่ยทะเลาะกันสองคนนี้ทะเลาะกันนายกทะเลาะกับนายขอ นายกเจ็บใจไม่รู้จะพูดอะไรครับก็เลยบอกกับนายขอไปว่า เมื่อวานเนี่ย เพิ่งให้เงินแกไปนะฉันเพิ่งให้เงินนายไปนะ 5,000 ทำนิสัยแบบนี้กับฉันเหรอ นายทำแบบนี้กับฉันเหรอประมาณนี้นะครับเนี่ยคือการลำเลิกบุญคุณที่มันจะทำให้ความดีที่เรากระทำให้กับเขาไปเนี่ยสูญเปล่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับเป็นโมฆะ ฉะนั้น การที่เราบริจาคเนี่ยอย่าให้ความลำเลิกอย่าให้การลำเลิกบุญคุณเนี่ย มันเข้ามามีผลทำให้การบริจาคทานของเราต้องเสียเปล่าแล้วก็สูญหายเลยนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเตือนท่านพี่น้องทุกคนรวมถึงตัวผมด้วยนะครับทุกๆคนเลยว่า เวลาที่เราบริจาคนั้น พยายามออกห่างจากสิ่งที่จะทำให้การบริจาคของเรานั้นถูกลบล้างหรือสูญเปล่า ด้วยกับ2สาเหตุที่ได้บอกมานี้รวมถึงอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมไม่ได้ ขึ้นในหน้าจอสไลด์นะครับ ก็คือเรื่องของการ นินทาใส่ร้ายผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกันเพราะในหะดีษซอฮีฮ์อีกบทหนึ่งนะครับท่านนบีบอกว่า ถามกับบรรดาซอฮาบะห์นะครับว่า พวกท่านรู้ไหมว่าใครคือผู้ที่ล้มละลาย นะครับแล้วนบีก็ในหะดีษบทนั้นเนี่ยนบีก็ได้บอกให้ทราบครับว่า คนที่ล้มละลายที่แท้จริงนั้นก็คือคนที่ ฟื้นคืนชีพในวันกิยามะห์ไปรับการสอบสวนแล้วก็แบกความดีเนี่ยมากมายมหาศาลไปกับตัวเขาด้วยพูดง่ายๆในระหว่างที่มีชีวิตในดุนยาเนี่ยทำความดีมากมายมหาศาลครับซึ่งก็รวมถึงการบริจาคทานด้วย นะครับ แต่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตหรือหลายๆครั้งในขณะที่มีชีวิตในโลกดุนยานี้เนี่ย เขา ได้เคยไปละเมิดผู้อื่นด้วยการนินทาไปใส่ร้ายไปทำให้คนอื่นเสียหายนะครับผลบุญหนึ่งในนั้นเนี่ยที่เราจะต้องสูญหายไปและจะต้องเสียไปเนี่ยก็คือเรื่องของการบริจาคทานด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้น อย่างที่บอกนะครับพยายามออกห่างจากสาเหตุหรือสิ่งต่างๆที่มันจะทำให้การบริจาคของเรานั้นเนี่ยสูญเปล่า แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ยังเป็นการที่ทำให้เราถูกจดบันทึกว่าเราได้ทำความชั่วหรือทำชีริกเล็กอีกด้วย ฉะนั้น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมต้องการพยายามจะ ถ่ายทอดแล้วก็นำมาบอก ตักเตือนชี้แนะกับท่านพี่น้องให้ได้รับทราบใน บทเรียนตอนนี้นะครับเพื่อที่ตัวของผมเองแล้วก็ท่านพี่น้องเนี่ยจะได้ รับรู้ในสิ่งที่มีประโยชน์เหล่านี้แล้วก็ออกห่าง ในสิ่งที่อิสลามได้สั่งห้าม รวมถึงปฏิบัติในสิ่งที่อิสลามสั่งใช้ควบคู่กันนะครับทำในสิ่งที่อิสลามใช้แล้วก็ออกห่าง หรือระมัดระวังตัวในสิ่งที่อิสลามห้ามด้วย เพื่อให้ความดีเนี่ยอยู่ติดตัวกับเราไปตลอดชีวิตจนเราจากโลกดุนยาไป แล้วก็เพื่อให้ความดีนั้นไม่สูญหายไปจากเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในตอนนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ในตอนต่อไปในตอนที่ 9 นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยหรือมีความอึดอัดใจหรือมีความตะขิดตะขวงใจนะครับว่าเรื่องของการบริจาคเนี่ยมันน่าจะเป็นเฉพาะคนร่ำรวยหรือคนมีอันจะกินหรือเปล่า แล้วถ้าฉันเป็นคนหนึ่งล่ะที่หาเช้ากินค่ำที่ยังเลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังเลยเนี่ยฉันอยากบริจาคทานในเดือนรอมฎอนฉันจะต้องทำอย่างไร มีวิธีการอย่างไรให้ฉันสามารถบริจาคทานได้เหมือนกับคนที่เขามีตังค์เหมือนกับคนที่เขาพอมีพอกินอย่างเงี้ยนะครับ ในตอนหน้านะครับตอนที่ 9 เราจะมารับทราบถึงเทคนิคของการบริจาคแบบคนยากจนนะครับ ก็ฝากท่านพี่น้องช่วยติดตาม แล้วก็แชร์คลิปวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคนที่ท่านเป็นห่วง ให้กับคนที่ท่านปรารถนาดีนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ทำการบริจาคในเดือนรอมฎอนอย่างคุ้มค่า แล้วก็ไม่ขาดทุน รวมถึงผ่านพ้นเดือนรอมฎอนไปแบบผู้ที่ประสบความสำเร็จด้วยนะครับ วันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة.